เท่เท่เท่
ครับพี่
challenge ปิดตาทายของ
challenge เฮ้ยเก่งมากปิดตาทายของ
เก่ง
มาเลย
ตาทายของ
มาพร้อมแล้วพี่
โอเค ชี้นิ้วชี้ขึ้นมา
นิ้วชี้ขึ้นมา
ใช่
แต่
จิ้มหน่อยแรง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 ดันดันหน่อย
เดี๋ยวอ่ะ
โอเค
อะไรอ่ะ
ลืมตาขึ้นมาดูเลย ลืมตาขึ้นมาดู
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าโดนหมา
ไอ้ท็อปช่วงไหน
เฮ้ย
พี่
เฮ้ย
ทำไมไม่ให้มันไปขี้ข้างนอกอ่ะ
เฮ้ย
เล่นอย่างนี้กันแล้วเหรอเนี่ย
challenge ปิดตาจิ้มของ ทายว่ามันคืออะไร
โอ้โห
ปิดตาปิดตา โอเคโอเค
อ่า
จิ้มเลย ดันเข้าไปดันเข้าไป
อะไรอ่ะ
ดันเข้าไปดันเข้าไป แล้วทายแล้วทายเดาเดาเดาเอาคิดว่า
อะไร
เป็นไร
อย่าที่ เปิดตา
เปิดตา
ไม่รู้ดูที่
ไอ้เหี้ย
เหลือไหมเนี่ย
ไม่เหลือ ไม่เหลือทายทายโอเคหลับตา
โอเค
โอเคนิ้วชี้ยื่นนิ้วชี้มา โอเค อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
คิดว่าอะไรอะไร
ไอ้หมา
อย่า